สวัสดีค่ะ ฉันนางนงรักรุ่งเรือง อายุ 52 ปี อยู่บ้านบางลาย ตำบลบางลาย อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร หลานชายซื้อมาให้ทานค่ะ แล้วพอตอนนั้นก็ไม่ได้ติดต่อ เพราะหลานชายออกจากดีเจแล้วไม่ได้ติดต่อไป แล้วก็มาดูมาเจอใหม่อีกทีในช่องดูทางโทรทัศน์ทีวี ถึงเจอแล้วก็สั่งซื้อเลย ไม่นานค่ะ เพราะต้องการหาซื้อตัวนี้อยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ได้ผลแบบว่าความดันไม่ไขมันไม่ขึ้น เบาหวานปกติ เป็นเบาหวานด้วย เป็นไขมันด้วย แล้วก็ปวดตามข้อตามอะไรเนี่ย มันจะป่ง ปวดหลังปวดขาไม่เป็นอะไร แล้วสมองเราก็ป่งดี อ๋อ สูงสุดคือ 160 กว่าๆแล้วมาปกติทุกอย่างเลย อาการก็เวียนหัวหน้ามืดตาลาย ของอาการของเบาหวานไขมัน ขึ้นเถาคอแล้วก็มีอาการปวดแข้งปวดขาหลังปวดทั้งหลังเนี่ยปวดตามข้อตาม สันหลังอะไรต่ออะไรเนี่ย ช่วงที่เป็นก็มันปวดอ่ะมันปวดทั้งขาทั้งหลังเลย แล้วก็เบาหวานก็ ไม่สม่ำเสมอ พอทานเข้าไปแล้วก็รู้สึกสม่ำเสมอ ไตเตยก็ดีขึ้น ไตเวลาไปเช็คไตหมอต้องเช็คไตอยู่แล้ว คนเป็นเบาหวานแล้วรู้สึกดีขึ้นไม่เป็นอะไร เขาก็บอกว่าหมอเขาก็ชมว่าควบคุมได้ดีมาก ใหม่ๆเลยที่ขาดช่วงมาก็วันละ2เช้า2ก่อนนอน2หลังอาหารน่ะ2แล้วตอนหลังเนี่ยทุกวันเนี่ย ทานไปแล้วอะเหลือครั้งละเม็ดเดียวก่อนนอน ไม่นานค่ะ ไม่ถึงกล่องไม่หมดกล่องดี ถ้ารวมของเก่าด้วยหรือเปล่า รวมกล่องเก่าด้วยก็ประมาณ3 ปี เพราะเพิ่งมาเจอของใหม่3 ปีค่ะ ให้100เลยค่ะ เพราะมันได้ผลกับตัวเราค่ะ เพราะมันดีกับตัวเรา ก็บอกเขาบางคนเขาก็ไม่มีตังค์ซื้อกัน บางคนเขาก็ไม่อยากจะสนใจเรื่องร่างกายก็ปล่อยเขาไป แต่เราเห็นผลกับตัวเราเอง อ๋อ ถ้ามีโอกาสได้ซื้อกันไว้นะ เพราะว่าได้รับทานกันแล้วมันจะดีขึ้นกับตัวเราเอง รู้สึกจะดีมากๆเลย อ๋อ ใครที่ดูรายการทีวี ได้ดูรายการช่องนี้อยู่นะ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้รับประทานมันดีกับร่างกายเราดีจริงๆนะกอมฟลีนาดีจริงๆค่ะ